สวัสดีครับผมบรับคณะวุฒิรยพิพัฒนาพงศ์นะครับผมรับบทเป็นขามนั่นเองครับโดยคาแรคเตอร์ของตัวขามเนี่ยจะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับผมที่อาศัยอยู่กับคุณแม่นั่นก็คือพี่ายอาปาพรหรือว่าแม่แจในเรื่องนั่นเองครับผมคือตัวขามเนี่ยเขาจะมีไอดอลเป็นคุณพ่อของเขาครับซึ่งคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นทหารที่แบบเก่งมากข่ามเนี่ยก็อยากจะเป็นทหารเหมือนคุณพ่อครับแต่ว่าได้ไปลองปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่เวิร์คครับคือเก่งทฤษฎีแต่ว่าอ่อนปฏิบัตินั่นเองครับ ฟันขวาฝันซ้ายฝันล่างฝันเสยรุบันชัน่ตอดับส่องดาวส่องดาวเฮ้ย <Hey! S 2> บนอะไรมัวแต่ท่องตามทฤษฎีมึงโดนศัตรูเสียบแนะ่ f <Fire. S 2> เราก็ได้ยินคำดัารือมาว่าที่หมู่บ้านหลีบลมเหล็กเนี่ยมี อาจารย์บัวผัดอยู่ซึ่งเป็นนักดาบที่เก่งมากแล้วเราเนี่ยก็อยากจะเจอตัวจริงมากๆเราอยากจะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์เขาแล้วเราก็เลยได้เดินทางไปหาเขาครับผมแล้วก็ทําให้เกิดเรื่องราวต่างๆอีกมากมายเลยครับผมโออาจารย์เคยเจับเวลาปะว่าอาจารย์เนี่ยตยเีเหล็กอยู่ได้เร็วแค่ไหนอะหกครั้งต่อ10วินาที เช่ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับไว้ด้วยนะครับผมในวันที่24พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับผมถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะคลครเพียหรือว่าไปหาอะไรดูที่แบบทําให้รู้สึกผ่อนคลายเนี่ยผมแนะนําบัวผันฟันยับเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับบัวผันฟันยับ24พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์